สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝ้ายอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่องหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้ครูฝ้ายก็เลยจะพาเด็กๆไปรู้จักวิธีการเล่นสนามอย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ จะมีวิธีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆเรียนรู้วิธีการออกกำลังกาย และการพักผ่อนไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็มีเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการเล่นเครื่องเล่นสนาม มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ การเล่นเครื่องเล่นสนามอย่างปลอดภัยนะคะ เมื่อเด็กๆเล่นเครื่องเล่นสนามเนี่ย ข้อแรกเลยคือ ไม่ปล่อยมือขณะเล่นเครื่องเล่นนะคะ เด็กๆ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆพลัดหล่นลงมา อาจทำให้ร่างกายของเด็กๆเนี่ยบาดเจ็บได้นะคะ ข้อ 2 เลยคือ ไม่วิ่งเข้าไปใกล้ชิงช้า ขณะที่กำลังแกว่งอยู่นะคะเด็กๆ ถ้าเพื่อนแกว่งชิงช้าอยู่ เด็กๆห้ามเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลยนะคะ เพราะอาจจะทำให้โดนหัวโดนหน้า หรือโดนตัวทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้ค่ะ ข้อ 3 คือ ไม่ปาทรายใส่หน้าเพื่อนนะคะ เพราะทรายอาจจะโดนตาหรือโดนหน้าได้ค่ะ ต่อมาเวลาเพื่อนๆเล่นเครื่องเล่นอยู่ ให้เด็กๆรู้จักการรอคอย ต่อแถวเล่นเครื่องเล่น ไม่แย่งและไม่ทะเลาะกันนะคะ เด็กๆจะเล่นเครื่องเล่นให้ปลอดภัยเนี่ย คือต้องไม่ยืนบนชิงช้านะคะ เด็กๆ ห้ามยืนบนชิงช้า เพราะอาจจะทำให้หล่นลงมาได้นะคะ เวลาเล่นม้าหมุนก็เช่นกันค่ะ ไม่ควรหมุนแรงจนเกินไป เพราะอาจจะทำให้หล่นลงมาจากม้าหมุนได้ค่ะ และข้อที่สำคัญเลยคือ ต้องรักกันแบ่งปันเครื่องเล่นกันนะคะ เด็กๆ ไม่แย่งกันและไม่แกล้งกันค่ะ ไม่ขวางเพื่อนขณะกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามด้วยนะคะ เพราะเวลาเด็กๆเข้าไปขวางแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยสไลด์ตัวลงมาอาจโดนหน้าโดนตัวทำให้ได้รับการบาดเจ็บได้นะคะ และทุกครั้งถ้าเด็กๆได้รับการบาดเจ็บจากการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ให้บอกคุณครู คุณครูจะได้ทำแผลและปฐมพยาบาลให้เด็กๆได้ค่ะ ก่อนจบการเรียนรู้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆสามารถเต้นตามแล้วก็ร้องไปได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ ได้รู้จักวิธีการเล่นสนามอย่างปลอดภัยกันไปแล้ว เด็กๆ ก็อย่าลืมปฏิบัติตามกันด้วยนะ ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย